อีกจริงอ่ะ อืม อืม หอมมาก สกายเบอร์รี่นะคะ เป็นพันธุ์ใหม่ ของโทจิเคน เนื้อมันจะกรอบๆ เบนิฮอปเป้ของชิซูโอกะ เบนิฮอปเป้ กล้วย ช่วงนี้กล้วยถูก ส้มเริ่มแพงขึ้นแล้วนะคะ พันธุ์ที่กินอยู่ ปกติก็ไม่มีขายละหมดหน้า เซโตกะ ไม่แน่ใจคิดว่าเคยกินแล้วไม่โอเค สับปะรด ที่เป็นลูกถูกกว่าแบบตัดนะ บางทีเราก็จะมาดู สตรอเบอรี่นะคะ ที่มันลดราคา ซึ่งแบบ จะทิ้งก็เสียดาย คือเขาก็แบบไม่ได้ขายต่อแล้ว เราก็ซื้อไปกินดีกว่า เพราะว่าเราซื้อไปแล้วเรากินเลย ใหญ่มาก นี่ เห็ดหอม คอมบุ อร่อย เป็นคอมบุกับ ปลา ปลา คาสึโอะ นี่ละ ให้ดูอันนี้ก็คือ คุโรฮัมเปงนะคะ คือฮัมเปงที่ทุกคนรู้จักกันเป็นฮัมเปง แต่ว่า นี่ของชิซูโอกะเป็นสีดำ เป็นปลานะคะป่นกระดูก อืม ชุดแปลกอืม とチーズとベーコン。อ่า อันนี้ ชูไมโนคิจิโอ อาเกชูไม
これはパンもじゃないね、鳥だね。うん。
ว้าว 鳥ไก่ まあ、ベーコンソース。あとは、あの、ウインナーは一袋残ってる。
いいですね。
おやつ。おやつ。
やつはなし。
ジャパジャパ。おジャパ。
お茶っ葉、お茶っ葉、
一ごめん。
茶っ葉。
またね。
うんうん。量も多いし、たくさん飲むからね。
離れてくね。
うんうん、はいはい。
これもらっていい？
あ、いいよいいよ、持ってて。
バイバイ。
はいはい。
ก็นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะไปซื้อของที่ drugstore กับที่ DAISO ต่อนะคะ เดี๋ยวเราไป DAISO กันก่อนดีกว่าค่ะ ที่นี่มีมูจิด้วยนะ เสื้อคอจีนพันเก้า จะมาดูของที่ไดโซ อันนี้มีคนฝากซื้อนะคะ แต่ว่ามันมีแค่อันเดียวเอง ที่ ไอ้นี่มาไอเป็นข้าวโพด อันนี้กันน้ำมัน เป็นที่วางช้อนส้อม ที่วาง ตะหลิว อันนี้ถ่านนะคะ ถูกมาก สามสิบบาท แต่ว่าใช้ได้นานแค่ไหนไม่รู้เดี๋ยวเราซื้อไป ตุนไว้ก่อน นี่เป็นพวกอุปกรณ์ทั่ว อันนี้เป็นเชือกรองเท้าแบบ มันยืดได้นะคะ มันก็จะทำให้เราไม่ต้องมาแก้เชือกรองเท้าบ่อยๆ เป็นเหมือนยางยืด นี่ซื้อของที่ DAISO นะคะ เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปซื้อของในอ่า drugstore นะคะ เวลเชีย นี่นะคะ เนเจอร์ของคือที่เราใช้แทนการล้างหน้าตอนเช้า อันนี้คือขวดธรรมดาก็จะไม่มีลาย อันนี้เป็นแบบ มีลายของใช้ตั้งแต่เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะคะ เป็น อ่า ลายคิตตี้ เขาจะมีทั้งหมดสองสูตรนะคะ อันนี้เป็น ทุกอย่างเป็นเขาเรียกเวชสำอางนะคะ มี ยาเป็นส่วนประกอบ เป็นแบบน้ำยาล้างจานนะคะ ใส่ในครัวจะมาซื้อถังขยะ เอ้ย ถังถุงขยะ ซึ่งถุงขยะนะคะ ก็ สี่สิบห้า ลิตรนะคะ ก็จะมีแบบที่มีหูนะคะ กับ ไม่มีหูนะคะ ไม่มีหูก็จะถูกกว่าแหละ ไม่มีหูอย่างอันนี้นะคะ ห้าสิบ อัน สี่สิบห้า ลิตรเหมือนกันนะ สองร้อยหกสิบห้า อันนี้ สามสิบ ใบเท่านั้นเองนะคะ สองร้อยบาท ไอ้ สองร้อยเยน คือถุงเหลืองอ่ะ มันก็น่าจะเหลืองเหมือนกันทุกเขต ตอนนี้แอบแบบมาใหม่ๆ จะไปซื้อคือไปห้างของจังหวัด เอ้ย อำเภอข้างๆนะคะ จะไปซื้อแล้วก็เอ๊ะ สะดุดตาว่าลายมันไม่เหมือนของที่เราใช้อยู่นะคะ สรุปก็คือว่าเขาจะมีเขียนไว้นะคะ ว่าเป็นเขตอะไร คือเราจะไม่สามารถใช้ถุงขยะ ที่สำหรับขยะสดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ข้ามเขตได้นะ ต้องระวังด้วยนะคะ เราก็ไปซื้อทิชชู่ หลาย ที่ชอบมากๆนะคะ ในโซนของผ้าอนามัยนะ เขาจะมีกางเกงนะคะ ที่เอาไว้ใช้นะคะสำหรับใส่ตอนที่มีประจำเดือนมา คือไม่ได้เป็นกางเกงในที่ซับหรอก แต่ว่า ด้านในนะคะ เขาจะมี เป็นตัวล็อกแบบนี้ คือปกติอะสมัยก่อนเลยประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะคะ ก็จะใส่กางเกงในสองตัว เพราะบางทีมันไม่กระชับ เวลาใส่ผ้าอนามัยพอใช้ตัวเนี้ย เราก็คือเราไม่จำเป็นที่เราต้องใส่กางเกงในสองตัว มันจะมีเป็นที่ล็อกปีกผ้าอนามัยด้านในนะคะ แล้วมันก็จะ ผ้าอนามัยมันก็จะไม่ขยับจากตำแหน่งที่เราอยากจะให้มันอยู่นะคะ ราคาก็ประมาณ พันสี่ร้อย นะคะ พันห้าร้อย ประมาณ สี่ห้าร้อย บาท ก็มีอันนี้นะคะ เอาไว้ประคบท้องนะคะ เวลาที่ปวดท้องประจำเดือน แล้วก็มีเป็น อ่า ผ้าอนามัยแบบที่เป็น กางเกงในไปเลยนะคะ ซึ่ง ยังไม่เคยลองนะ เพราะว่า นี่นะคะ สองชิ้นประมาณ สองชิ้นหกสิบบาท ชิ้นละสามสิบบาท คืออกไม่ได้มาประจำเดือนไม่ได้มาเยอะขนาดนั้น ก็เลย ใช้แค่ ปกตินะคะ คือแค่ปกติที่แบบ ยาวตอนใช้ลองใช้สี่สี่สิบ ยาวมาก ยาวเกินขอบกางเกงในออกมาเลยนะคะ นี่เรามาดูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแห้ง แถวบ้านเรานะคะ จะไม่มีอะไรที่มันเผ็ดๆเลยอะ บางทีเราก็อยากกินอะไรเผ็ดๆนะคะ ไม่มี เสียใจ มีแต่แบบเนี้ยเป็นน้ำ เรากินต้มยำกุ้งของเราก็ได้นะคะ เราซื้อกระดาษทิชชู่ เฮ้ย น้อยอ่ะ ไม่ใช่อันนี้ <laughs> จะซื้อผิดอัน คือกระดาษทิชชู่นะคะ ก็จะมีแบบซิงเกิลนะคะ กับ double นะคะ แล้วก็ จะซื้อ double เป็นส่วนใหญ่ ซิงเกิลมันก็ต้องใช้หลายทบอยู่ดีนะคะ double ก็ห้าสิบ ห้าสิบเมตร อันนี้เป็นยี่ห้อของที่นี่ ของแบรนด์ drugstore ที่นี่นะ แล้ววันนี้ซื้อน้อย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อ๊คด้วยค่ะ